เพื่อนผมปูนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่โครงการ ที่ดินแบ่งขายครับที่ตำบลคลองโจงอำเภอพุทธมณฑลจังหวัดสมุทรปราการนะครับ วันนี้พามาอัปเดตโครงการ ขออนุญาตกลับกล้องนะครับ นี่จะเป็นถนนหน้าโครงการของเรานะครับ เป็นถนน หินคลุกบดอัดอย่างดีนะครับเพื่อน กว้างหกเมตรครับผม อันนี้จะเป็นพื้นที่สองร้อยตารางวานะครับ นี่ลูกค้าซื้อไปแล้วนะครับ นี่จะเป็นแปลงที่เรากำลังเปิดขายนะครับ ทั้งหมดตอนนี้มันมีแค่สองแปลงสุดท้ายนะครับเพื่อน แปลงละ เพื่อนๆจะแบ่งเป็นหนึ่งไร่ก็ได้ครับ หรือจะเหมายกแปลงก็ได้นะครับ สถานที่ใกล้เคียงก็จะมี มหาวิทยาลัยมหิดลแล้วก็ วิทยาลัยอาชีพนะครับผม แล้วก็สนามบินเล็ก ดูบัวคาเฟ่กลางนาคาเฟ่ครับผม แปลงนี้ครับ พิเศษก็คือ ทำสัญญา สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ เข้าใช้พื้นที่ได้เลยครับผม ผ่อนตรงกับ เจ้าของที่โดยตรงครับ นี่จะเป็นแปลงที่ลูกค้าซื้อไปแล้วนะครับ แปลงนี้ทั้งหมดสองไร่ เดี๋ยวผมจะให้ดู ว่าพื้นที่สองไร่นี้กว้างประมาณไหนนี่ครับ อันนี้พื้นที่สองไร่นะครับเพื่อน กว้างๆนี้เลย แล้วลูกค้าก็มา เนี่ยครับ ทำเป็นบ่อปลาเปล่ามาดูนะครับ นี่ครับ ลูกค้าน่าจะสร้างบ้านตรงนี้ครับ ตรงนี้ที่ผมยืนอยู่นะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นบ่อปลา นี่คือข้อดีของการ ไม่ต้องจ่ายเงินทั้งหมดนะครับ แล้วก็สามารถเข้าใช้พื้นที่ได้เลยครับ นี่จะเป็น ที่ของลูกค้านะครับ ที่ซื้อไปสองไร่ ลูกค้าก็จะมาขุดบ่อ แปลงที่ผมขายก็จะอยู่ตรงนู้นครับ จะมีสองไร่ มีแปลงสองไร่ ลูกค้าจะ แบ่งเป็นหนึ่งไร่ก็ได้นะครับ หรือว่าจะเหมายกก็ได้ครับ นี่ลูกค้าก็จะทำเป็นนี่ครับ น่าจะเป็นบ่อเลี้ยงปลานะครับ หรือตกปลาวันเสาร์อาทิตย์ลูกค้าก็จะเข้ามา ใช้พื้นที่ อยู่ไม่ไกลครับ อยู่ห่างจาก มอมหิดลประมาณเจ็ดกิโลเมตรเท่านั้นครับ ตรงออกไปนี้ก็จะเป็น ตรงนู้นก็จะเป็น ทางด่วนมอเตอร์เวย์นะครับผม ที่กำลังจะเปิดใหม่ ตรงนี้ก็จะเป็น ดูบัวคาเฟ่ที่อยู่ตรงนี้นะครับ ถนนของเราก็เข้าซอยหมู่บ้านแกนกิติยามาประมาณหนึ่งกิโลเมตรครับผม เขาจะถึงโครงการที่ผม ทำขายอยู่นะครับ นี่บรรยากาศประมาณ จะสี่โมงแล้วนะครับ พาเพื่อนชมบรรยากาศช่วง เย็นๆ เป็นที่ดินแบ่งขายครับเพื่อนๆ ตารางวาละ เจ็ดพันห้าร้อย บาทเท่านั้น นี่ครับทำเป็นบ้านสวนก็ได้นะครับ บรรยากาศอย่างนี้แล้วก็อยู่ใกล้จาก สถานที่สำคัญต่างๆมากมาย ซึ่งหายากมากครับในราคา ตารางวาละ เจ็ดพันห้าร้อย บาทเนี่ย หายากมาก ที่สำคัญนะครับ ดาวเพียง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ สามารถเข้าใช้พื้นที่ได้เลยครับ นี่ครับ นี่สองไร่นะครับเพื่อนนี้ใหญ่มาก น่าจะกว้างนะครับแต่ว่าไม่ค่อยลึกมากนะครับ นี่ก็จะเป็นอ่าที่ ลงเข็มไว้ ทำเป็นศาลาหรือว่าที่ตกปลาประมาณนี้ครับ ตรงนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นถนนการเดี๋ยว จะลงหินคุกแน่นะให้นะครับ นี่ครับบรรยากาศ ตรงที่ผมทำแบ่งขายอยู่ครับ เดี๋ยวผมพาไปชม แปลงที่ขายแล้วนะครับ สำหรับลูกค้าที่ซื้อไปแล้วมาอัปเดตให้ เพื่อนทราบด้วยว่าแปลงที่ขายแล้วลูกค้ากำลังซื้ออยู่ วันนี้มาแบบ เรียวเลยนะครับ นี่ผมกำลังเดินออกไปนี่ลูกค้าก็มา ล้อมรั้วแล้วนะครับ เป็นรั้วผนังเป็นพื้นที่ของลูกค้า ตรงนี้ลูกค้าจะทำบ้านเล็กๆนะครับ ตรงนี้ครับ ข้อใหญ่นะครับเพื่อนสองไร่ นี่ก็จะเป็นถนนหน้าของการของเรา จะเป็นถนนหินคุกอัดอย่างดี นี่ถนนกว้างหกเมตรนะครับ ลูกค้าที่ซื้อไป เฟสแรกก็เริ่มทำบ้านหมดแล้วนะครับ ก็ถมที่มานิดนึง อันนี้จะเป็นพื้นที่สองร้อยตารางวาครับ กว้างนะครับ นี่ถนนหน้าโครงการ อันนี้เป็นพื้นที่สองร้อยตารางวา เดี๋ยวผมพาไปเดิน ดูว่าหนึ่งร้อยตารางวากว้างขนาดนั้นนะครับ นี่จะเป็นหนึ่งร้อยตารางวาก็ประมาณนี้ครับ หน้ากว้างสิบหก ลึกยี่สิบห้าเมตรนะครับ นี่ลูกค้าก็ จะทำเป็นบ้านหมดแล้ว เสร็จนี้หมดแล้วนะครับ เพื่อน ทันเพื่อนมาอัปเดต หน้าโครงการ ที่ผมขายไปหมดแล้ว เข้ามาในซอยไม่ไกลครับเพื่อนๆ เข้าทางอ่าหมู่บ้านแกนกิติยา เลยปั๊มพีทีมานิดหน่อยครับ ก็ เดี๋ยวซ้ายเข้ามาได้เลย นี่จะเป็นหนึ่งร้อยตารางวา ที่ลูกค้าถมดินที่กำลังจะสร้างบ้านนะ แปลงนี้ครับผม นี่ครับ ตรงนี้ก็กำลังจะสร้างแล้วนะครับ นี่ครับหนึ่งร้อยตารางวา จะสวยอย่างนี้เลย แปลงนี้ก็ นี่ครับ ตอนนี้ก็เริ่มทำแล้วครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็เริ่มสร้างแล้วนะครับ มีทางเข้ามา โอเคครับ หากคุณเพื่อนท่านใดสนใจก็ ลอง inbox สอบถามเข้ามานะครับ ที่ ลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้ครับ ผมพามาอัปเดตคร่าวๆให้เพื่อนชม นี่ครับนี่ทางเข้ามาจะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่แปลงที่ลูกค้ากำลัง สร้างอยู่นะครับ นี่ก็ถมดินเตรียมสร้างอีก หนึ่งแปลงครับผม พาเพื่อนมาอัปเดตช่วงเย็นๆ จะเป็นตรงนี้ครับหนึ่งร้อยตารางวา ตรงนี้ครับลูกค้าก็ เตรียมสร้างบ้านอีกหลังนึง โอเคครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวก่อนนะครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับผม